หมดแล้ว
ยังก่อน
หมอกนักเข้ามา
เออ เอาละ เออ เอาละ เอาละ
ยับอีกจักหน่อยแม่ ถอยทางนี้หน่อย เออ เอาละ พอ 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 หลายคน เออ นั่นล่ะ พอ พอ
อัน มากินข้าวพี่น้อง โอ้ย บักตำยาน ตำยานแซ่บ กับซุป
เขาก็แซ่บเนี่ย มันยำได้ ยำบ่ได้
เจ้าเห็นสตอบ่ คันเจ้ายำบ่ได้เนี่ย สตอเนี่ย
ยำบ่ดีใช่ไหม
ปลาทอดจ้ะพี่น้อง ปลาค่อ ปลาขาว
ปลาแดดเดียว
โอ้ย มีเสียงดนตรีพร้อมเด้อมื้อนี้ ดนตรี
ไปเจียวกับหญ้าเองมา
มีเสียงดนตรีหน้าบ้านพร้อมเด้อจ้ะเด้อ เอา บักถั่วนี่ตำแซ่บๆ จักบาทนะนะ โอ้ย
ดูนะ นี่คือสิ่งที่เขาเยอะพัน เมื่อกี้เนี่ย พวกในถุงมันบ่
อันนี้
เอาอีโต้ตำ
มันแก่
คุยเลยแม่ อีแม่คุยซุปบักเขือพี่น้อง เอาไปยกสักก้อนเต็มปี
ถือบักเขือกันว่า
ซุปบักเขือสู้พี่สู้น้องเบิ่ง
ได้พรนี่แล้วเฮ็ดได้กินถึงใจขนาด
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็ลิ้นผู้ขาบ่ปูนบ่กัด
นี่ปลาขาวหมกข่อยแอบไม่เจ้าแอบ
หางแดง
เอฟซีเอามา เอฟซีเอามาที่มื้อนั้นเด้
อ๋อ เอฟซีเอามาให้อะ
แล้วนี่ก็เอียบ อ๋อ แล้วก็ไปตากแดดไง
ก็ปลาหุ่นนี่ปลาเอฟซีเอามากับปลา
เอามามื้อก่อนน่ะ
มันดำเพราะว่าเขาใส่ซีอิ๊ว
ใส่ซีอิ๊วขาวอันนั้นน่ะ เอหาน่ะ
ก็บ่ใส่
ธรรมดาใส่น้ำปลา
ก็ใส่ตลอดเด็กครับ
เจ๊
รสดีบ่ต้องใส่
รสดีก็ใส่เนี่ย
เขาบ่ใส่ซีอิ๊วใช่คันบ่
รสดีก็ซีอิ๊วนั่น มันอันดำอยู่แล้ว
มันเลยบ่แซ่บ
แซ่บนัวจัง
แซ่บก็
เดี๋ยวบ่แซ่บ
มันดำอยู่
เพียงแต่ว่ามันดำมือซีอิ๊วขาว
มันดำ รสจัดเลย
นี่หยัง
อันมากินสตอ ก็ชอบนั่นนั่น
ก็ซ้ำนั่นล่ะ แค่ผู้เฒ่าแล้ว
เราไปแต่ทางที่บ่มีแขกยำ นี่จะโชคดีเด้ 90 ยังครึ่งหนึ่งนี่น่ะ
65 ยังเบิดเกลี้ยงเดือนเดียว
50 ออกครึ่ง นั่นแล้วจะเห็นหรอก เขาเจ้า จะถามหา ใครก็ตาม <laughs> เจ้าเลี้ยงคน
เพิ่นมาตัดหญ้ายามสุข่อยกินข้าว ข่อยบ่อัดข่อยก็สิบ่ได้คลิป อยู่หน้าบ้านเพิ่นจ้ะ
มันจะคอยังบ่กั้งอะไรเขาบอกเขาแม่ นี่เพิ่นใช้ข้าวเม็ดมั้ง
แต่ปลารุ่นนี้บ่ต้องจ้ำหยัง
แม่น รุ่นผู้เฒ่ารุ่นนี้จะเป็น
ปลาเขา
เพิ่นเป็นหยังต้องใช้ข้าวเม็ดแม่
มันสมคือมัน
เป็นผสม
น้ำตาลเด้อ
ยังว่าหยังเนี่ย เอ้ย ละติ
มาเด้อ กินข้าว อย่ามาก้าง ชื่อหรอก
ยาดี เอาเรื่อง
เขาเอ้ยไปพูดเอามาต้มเนี่ย มันสิย่อยใส่สิ่งเจ้าของ มันเป็นน้ำ ที่ตรงอะ อิหยังอยู่หางตาเจ้าดำๆ นี่ ยุงติบ่แม่น
เอ้ย ยุงผู้ใด
นั่นนะ แม่นอีหลี เออ ตายแล้ว
ถืกแล้ว
มันก็เป็นคันๆ อยู่แม่ มันบ่อัน
ดำๆ น้อยๆ ยุงตัวน้อยๆ อย่างเดียว
จะให้ยุงก็ไม่ได้ ขอบคุณหลายๆ จ้ะพี่น้อง ก็ต้องแซ่บ
เอิ้นมันเนี่ย